วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 18:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา 18:32 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางอโนชาชีวิตโสภณ ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำศาล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ที่ได้ฟังผู้พิพากษาประจำศาล กล่าวปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนเข้ารับหน้าที่ อันสำคัญยิ่งของบ้านเมือง คำปฏิญาณที่ท่านได้กล่าว ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยปราศจากอคติทั้งปวง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมและสงบสุขนั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ความซื่อสัตย์สุจริตและความเที่ยงตรงเป็นกลาง คือคุณธรรมสำคัญสูงสุด ที่จะเกื้อกูลให้ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้ ด้วยดี จึงขอให้ทุกท่าน ยึดถือคุณธรรมทั้งสองประการนี้ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และการทำงาน อย่าได้เสื่อมคลายลงเป็นอันขาด และ แต่ละคน จะได้สามารถดำรงความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ และสร้างสรรค์จรรโลง ความสุข ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้ สมดังคำปฏิญาณอย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งที่ดีงามจงทั่วกัน